Arinara Beach Resort Phuket จัดคอนเสิร์ตการกุศลฉลองครบรอบ 1 ปี The Beach Phuket เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สนุกสนานไปกับมินิคอนเสิร์ตของไอซ์ศรัณยู และมินตราอินทิรา พร้อมลิ้มรสบุฟเฟ่นานาชาติสุดหรู และเพลิดเพลินกับการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจกันตลอดทั้งงานเลยค่ะ
ก็งานวันนี้ค่ะก็ เรามีจุด ประสงค์ว่าทุกๆปีเราก็จะต้องคืนกำไรให้กับชุมชนหนึ่งในชุมชนที่เราคิดแล้วก็เราตั้งใจที่จะทำให้เสมอก็คือผู้สูงอายุที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะไม่นึกถึงท่านเลย เราก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านมีชีวิตอยู่ดี แล้วก็ได้มีกิจกรรมไม่โดน left out การจัดงานในวันนี้ก็รายได้ส่วนหนึ่งที่เราตัดค่าใช้จ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ สมทบทุนเพื่อไปให้เป็นที่ประโยชน์ของ บ้านผู้สูงอายุ บางเทาที่ถลางค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณศิริรัตน์เมอร์ฟี่นะครับผู้บริหารระดับสูงของโรงแรม Arinara Resort Phuket นะครับที่จัดคอนเสิร์ตเพื่อหาเงินสนับสนุน การทำกิจกรรมของศูนย์พัฒนาการจัดการสังคมผู้สูงอายุภูเก็ตนะครับ ซึ่งในศูนย์เรามีคุณตาคุณยายอยู่เกือบ 80 ชีวิตด้วยกันนะครับที่รอความหวังจากพี่น้องประชาชน ต้องขอบคุณคุณเมอร์ฟี่จริงๆนะครับที่สนับสนุนเงินงบประมาณในการทำกิจกรรม โดยเฉพาะยิ่งการฟื้นฟูผู้สูงอายุในสถาน รับบริการของเรานะครับ นอกจากนี้ศูนย์พัฒนาการจัดการสังคมผู้สูงอายุภูเก็ตยังได้ทำกิจกรรมนอกศูนย์นะครับไปสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
ด้วยความทุ่มเทจากทีมงานและทีมผู้บริหารที่ตั้งใจสร้างสรรค์ The Beach Phuket ให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว จึงได้เปิดตัวร้าน 35 Dry Aged Beef ที่ร่วมกับร้านอาหาร The Beach Phuket พร้อมเสิร์ฟเนื้อ Dry Aged จากร้านชื่อดังในกรุงเทพมหานคร ที่นำมาให้ชาวภูเก็ตได้สัมผัสและลิ้มลองแล้ววันนี้ค่ะ
จริงๆเนี่ยมาจากที่ว่าทางคุณเมอร์ฟี่เองเนี่ยก็เป็นลูกค้าที่ร้านผม แล้วก็ทุกครั้งที่ไปทานเนี่ยก็จะชวนผมมาตลอดชวนมาเที่ยวก่อนชวนมาเที่ยวชวนอะไรอย่างเงี้ยครับนี้เราก็เลยคิดว่า ถ้าเราจะลองดูแล้วตรงนี้ก็เป็นโรงแรม เราก็ลองอยู่ในโรงแรมก็ดีเหมือนกันนะก็เลยแล้วก็คิดว่ามันก็ริมทะเล แต่ถ้ากินสเต็กริมทะเลก็บรรยากาศดีนะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเป็นไอเดียว่าลองดูก็ได้อย่างเงี้ย ก็เลยตั้งใจว่าอยากจะมาเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ